สวัสดีครับ ผมชื่อเหิน ตอนนี้ผมเรียนอยู่ม.6 ชีวิตผมก็เหมือนวัยรุ่นทั่วๆไปอะแหละ ตั้งใจเรียนบ้าง นอกลู่นอกทางบ้าง ผมมีแฟนอยู่คนหนึ่งครับ เธอชื่อมิ้น ความสัมพันธ์ของเราก็ดูมีความสุขดีแหละ แต่ว่า เธอไม่ชอบคนสูบบุหรี่นี่ดิ
เพื่อน ทำไมมันเงียบๆวะ
ไม่รู้อ่ะ
กี่โมงแล้ว
เฮ้ย สวยแล้ว สายแล้วมอส
อ้าวทำไมเพิ่งมาเนี่ย
ตื่นสาย
ตื่นสาย นี่กี่โมงแล้ว8 โมงแล้วเพิ่งมา ตื่นสายทำไมกูได้กลิ่นบุหรี่เนี่ย ฮะ ไหนดูสิ ไปสูบบุหรี่มาแน่เลย
เปล่าผมไม่ได้สูบ
แล้วกลิ่นมาจากไหน อันนี้เสื้อ อ่ะนี่ไง บุหรี่ใช่ไหม ไปสูบมาใช่ไหม ครูต้องเชิญที่ห้องฝ่ายปกครองแล้วนะ เดี๋ยวตอนเย็นไปพบครูฝ่ายปกครองด้วยโอเคนะตอนนี้ก็9 โมงแล้วนะบุหรี่นี่แหละที่ทำให้เราตื่นสายไปเรียนก่อน ตอนเย็นเจอกัน
เมื่อเช้าจะได้ดูข่าวป้าเรื่องสูบบุหรี่อ่ะ
เห็น
เห็น
ไม่ได้ดูเลย
คนดิ
มาดิมาดิ
แล้วนี่แนนไปไหนอ่ะ
เห็นมันบอกมันลาไปงานศพมั้ง
งานศพใครอ่ะ
น่าจะลุงมันอะไรเห็นมันบอกว่าลุงมันอ่ะสูบบุหรี่เยอะน่าจะเป็นมะเร็ง ปอด
ก็จริงแหละควันบุหรี่อ่ะไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเว้ยมันก็ทำให้แบบว่าคนรอบข้างอ่ะไม่ปลอดภัยแถมยังมีแบบกลิ่นตามเสื้อผ้า ไม่ปลอดภัยต่อทุกคน
แล้วยิ่งช่วงโควิดนะคนที่สูบบุหรี่อ่ะมีโอกาสติดโควิดมากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่นะเพราะว่าสารอ่ะมันจะไปทำลายระบบทางเดินหายใจของเรา
เฮ้ยเพื่อนเรานั่งด้วยดิ
เหินแล้วแกได้สูบบุหรี่ปะ
ก็ไม่นะ
มิ้นแกโชคดีว่ะที่ได้แฟนไม่สูบบุหรี่อ่ะ
นั่นดิ
โคตรโชคดีเลย
เรียนครูเตือนกี่ครั้งแล้วกับเรื่องบุหรี่
หลายครั้ง
แล้วทำไมถึงทำอีก ตัวเนี้ยใครเป็นคนซื้อมา รอบนี้ให้ครูทำยังไง เดี๋ยวครูจะตัดคะแนนพฤติกรรมพวกเรา นะ ถ้าครูเจออีกรอบต่อไปครูจะพักการเรียน
ครับ
นะ โอเคไหม
ครับ เชียร์ เจอกันเพื่อน
ไหนเธอบอกไม่สูบบุหรี่ไง
เราขอโทษ มิ้น เดี๋ยว คือเรายังคุยกันเหมือนเดิมได้ใช่ไหม
ไว้เลิกบุหรี่ได้เมื่อไหร่ค่อยคุยแล้วกัน
เอาเพื่อน เอาหน่อยไหม
ไม่เป็นไรหรอก
นิดเดียวเองเพื่อน นิดหน่อยเองไม่เป็นไรหรอก
นี่นะ
เอาล่ะ
ว่าไม่เป็นไรหรอก
จริงดิ
ไม่เอาละ เดี๋ยวไปละ
และนี่ก็คือเรื่องราวในชีวิตของผม ที่ผมอยากเล่าให้ทุกคนฟัง สุดท้ายนี้ผมเชื่อว่า ถ้าคนเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ถ้ามันถึงเวลาแล้วจริงๆมันก็เปลี่ยนได้แหละ ผมยังคิดว่าผมโชคดีนะ ที่ผมยังเปลี่ยนมันได้ตอนผมมีโอกาส วันนี้ผมก็เลยคิดว่าจะแบ่งปันประสบการณ์ของผมกับผู้อื่น บอกรุ่นน้อง เด็กรุ่นใหม่อย่างพวกผม ให้หยุดมัน ให้มันจบที่รุ่นเรา ไม่ใช่แค่เพื่อเรา แต่เพื่อคนที่เรารักทุกคน